จะพาทุกคนมาย้ายรังต่อนะครับ กลางสายฝนนะครับ มากับน้องแพนครับสองคน
สวัสดีครับ
ก็สวัสดีรังต่อเลยครับนู่นข้างบนเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ รังต่อจะเปียกมากเลยนะครับ แต่มันก็เชื่องนะครับ ผมบอกเลยว่ามันเชื่องฝนตก ขนาดพวกเราสำลีปิดแล้วก็ไม่มีเสียงไม่มีอะไรนะครับเนี่ยเห็นไหม เปียกย้อยเลย นี่ครับเห็นไหม ดูสัมผัสมันยังบุ๊บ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 ลงไปเลยเห็นไหม แต่มันจะเหนียวนะครับ มันจะไม่กรอบ นี่นะครับ เห็นไหม ตัวแม่จะอยู่ข้างในรังนะครับ เห็นไหม ฝนตกก็อย่างนี้ครับ มันจะเชื่อง สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับพานนัดพาลุยในช่องนักล่านัดนะครับ จะพาทุกคนมาย้ายรังต่อนะครับ กลางสายฝนนะครับ มากับน้องแพนครับสองคน
สวัสดีครับ
ก็สวัสดีรังต่อเลยครับนู่นข้างบนเห็นหรือเปล่าครับ
กลางสายฝนไปเลย
กลางสายฝนนะครับฝนตก ตกหนักถือว่าตกหนักมากเลยครับ แต่ก็ ย้ายได้นะครับ ฝนตกก็ย้ายได้นะครับ มันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับ ถ้าฝนไม่ตก ต่อมันจะดุนะครับ มันจะออกมาไต่รังบางรังนี่คือสามสิบนาที บางรังเป็นชั่วโมงยังไม่ยอมเข้ารังนะครับ แต่ถ้าฝนตกมันจะไม่ค่อยออกจากรังนะครับ แต่ข้อเสียก็คือรังมันจะนิ่มนะครับ เราก็ต้องใช้ประสบการณ์และ ความระมัดระวังพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับนี่ครับรังต่ออยู่ข้างบน เดี๋ยวให้ดูนะครับ นู่นนะครับรังต่อ เห็นไหม ก็ถือว่ารังใหญ่ใช้ได้นะครับ ความสูงก็ประมาณสัก สี่เมตรนะครับ สี่เมตรกว่าๆเห็นไหมครับ น้องผมตัด ตัดแต่งกิ่งต้นสะเทือนนะครับนี่ เห็นไหมสังเกตดีๆ ต้นสะเทือนนะครับ แต่ตัวแม่ในรังไม่ออกนะครับ เห็นไหม ในรังไม่มีตัวแม่ออกนะครับ ก็เพราะว่ามัน ฝนตกนะครับ มันก็เลยเชื่องหน่อย แต่เราก็ต้องใช้ประสบการณ์นะครับ ใช้ประสบการณ์และความรวดเร็วนะครับ ความไวเป็นของปีศาจ ความฉลาดเป็นของใครวะ
ของพันนัด
อ่าแล้ว ก็จะใช้บันไดนะครับ บันไดพับนะครับ ตั้ง อุดนะครับ แนะนำให้ย้ายสดดีกว่านะครับ ถ้าฝนตก มันกัดรังเปลือกรังทะลุเร็วก็จริงนะครับ แต่เราก็ต้องห่อให้เร็วนะครับ ถ้าใช้น้ำมันนี่คือมันจะมีโอกาสที่ รังมันจะ ยังไงล่ะ เรียกว่ายังไง ตัวแม่มันหนักนะครับมันมากองรวมกันมันหนัก และเปลือกรังมันจะปุ๊บลงมานะครับมันจะแตก
มันทะลุ
มันทะลุนะครับ
มันซอดบาดเทาวะ
คือรังรังเปียกไม่เปียกยังไงมันก็กัดอยู่แล้วครับกัดรัง ไปครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับมาผมจะทำไง นี่นะครับ ก็ตอนนี้ฝนก็ยังตกปล่อยๆนะครับเห็นไหมครับ นี่ขนาดผมตัดแต่งขึ้นมานะครับเนี่ยเห็นไหม ต้นมันสะเทือนนะครับ แต่ตัวแม่ก็ไม่ออกนะครับ มันจะไม่ค่อยออกจากรังนะครับถ้าฝนตก แต่มันก็มีข้อดีข้อเสียนะครับ ข้อเสียก็เปลือกรังมันจะนิ่มนะครับ เราก็ต้องใช้ความระมัดระวังพอสมควรนะครับ อ่าโอเคครับเดี๋ยวทำการอุดเลยครับ อุดแบบสดๆนะครับ
ก็จะทำการอุดแล้วนะครับ ขึ้นอุดโดย พานนัดนะครับนี่ครับ เรียบร้อย
นี่นะครับเห็นไหมครับ รังต่อจะเปียกมากเลยนะครับ แต่มันก็เชื่องนะครับผมบอกเลยว่ามันเชื่องฝนตก ขนาดพวกเราสำลีปิดแล้วก็ไม่มีเสียงไม่มีอะไรนะครับเนี่ยเห็นไหม เปียกย้อยเลย นี่ผมใช้สำลีเปล่าๆนะครับ ก็มีปิดไม่สนิทบ้างนะครับแต่ก็ยังไม่ทะลุนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขอห่อถุงก่อนนะครับสวยครับรังนี้
นี่นะครับนี่ก็ ห่อถุงและตัดเสร็จเรียบร้อยนะครับ พานนัดนะครับกำลังถือลงมานะครับ ระวังเด้อพี่
เอาไหนเพียร์มาเสาเพียงข้าง
นี่นะครับก็ถือว่า
เรียบร้อยครับเสร็จ
ว่าง่ายก็ไม่ง่ายนะครับว่ายากก็ไม่ยากไม่มีอะไรยาก เกินพานนัดไปได้นะครับ
นี่นะครับเห็นไหม คนก็เปียกนะครับ
เปียกเบิด
ก็ต้องบอกว่า ต้องใช้ความเร็วนะครับ ความเร็วแล้วก็อีกอย่างสำคัญสุดคือสำลีนะครับ สำลีเราต้องทำให้พอดีกับปากรูนะครับ ถ้าใหญ่เกินนี่คือยังไง มันจะแตกนะครับถ้าเรายัดเข้าไปมันจะแตก เข้าใจไหม
เข้าใจไหมเออ
เออเข้าใจไหม
มันมี
มันมี
วิธีการมันมันมันมีร้อยแปดวิธีเข้าใจไหม
นี่นะครับก็ย้ายสดดีกว่านะครับเพราะว่า ถ้าเราน็อกน้ำมันตัวแม่มันจะมากองอยู่ที่เดียวนะครับนี่นี่นี่ดูใกล้ๆนี่เห็นไหมครับนี่ นี่รังมันจะนิ่มนะครับนี่เห็นไหมฝนฝนตกมันโดนฝนมันจะนิ่มนะครับ ถ้าแม่มันมากองอยู่ที่เดียวรังมันจะแตกนะครับก่อนที่เราจะห่อถุงนะครับ ใช้สำลีเปล่าๆนะครับมัน ตัวต่อมันจะเชื่องเชื่องกว่าฝนไม่ตกเยอะครับบอกเลยว่าเยอะ มันจะไม่ค่อยออกจากรังนะครับไม่ค่อยไต่และอีกอย่าง กัดรัง ก็เป็นบางรังนะครับบางรังจะไม่กัดรังเลยเหมือนมันเหมือนมันหลับไม่แหละเอาง่ายๆก็เหมือนกันกับเราแหละเราหนาว ฝนตกนี่ผมก็ยังหนาวเลยเปียกหมดแล้ว
นอนห่มผ้าป่ะ
เออ
นอนห่มผ้าป่ะ
อ่าโอเคนะครับเดี๋ยว
ไป
เราไปดูกันที่บ้านนะครับ
ไปเจอกันที่บ้านครับ
เจอกันที่บ้านครับ
แม่ปีกแมงเมาแม่ยุบปากหรือกินแมงเมาหมดเลย
ยังเมาป่ะ
แมงเมา
ฮะ กินแม่แล้ว
กินรถหรอ
กินแม่แล้วแซ่บอยู่
เอา ไปครับไปเจอกันที่บ้านครับ
ไปครับเจอกันที่บ้านครับ โอเคครับไปครับกลับไปดูกันที่บ้าน นี่ครับ เปียกหมดเลย คนกับเปียก มาเปิดประตูให้แน่ ขึ้นก่อนนะไปขึ้นก่อน ขึ้นก่อนขึ้นก่อน ขี่มอไซค์มาไม่ได้ครับ ขี่ปิกอัพมาฝนตก โอเคนะครับ ปั๊บ ไปครับกลับไปเจอกันที่บ้านครับดูตอนติดตั้งนะครับ ก็มาถึงแล้วนะครับถึงบ้านแล้วถึงที่ติดตั้งแล้วไว้ที่เดิมนะครับ ที่เดิมปีที่แล้ว นู่น ยาวไปนู่นข้างบ่อนะครับ นี่ครับ มาถึงบ้านก็ไม่ออกนะครับไม่ยอมกัดรังเลยครับรัง ก็อย่างว่าแหละครับมันฝนตก รังนิ่มก็จริงครับแต่มันไม่ไม่กัดรัง ไว้ที่เดิม นี่นะครับ ติดตั้งครับ นี่แต่แมงเม่าเต็มเลย เอาจุบเข้าไป มาถึงบ้านก็เป็นหน้าที่น้องแพนนะครับเป็นหน้าที่ทีมงานครับผมเป็นคนอุดเป็นคนตัดนะครับ ส่วนติดตั้งโอ้ยสู้นายปานีตไม่ได้แล้วครับ มันปานีตสมชื่อมันเลย
กะที่หนึ่งอ่ะ
<laughs> นี่นะครับเห็นไหมครับมันจะ ไม่อะไรเลยไม่มีเสียงเลย มันหนาว ฝนตกส่วนมากคนที่ย้ายต่อก็จะกลัวฝนนะครับ เพราะว่ารังมันนิ่ม กลัวว่ามันจะกัดรังหรือว่ารังจะแตกนะครับเราก็ใช้ ความ ระมัดระวังนิดนึงครับ ทำเบาๆนะครับอย่าไปทำแรง <coughs> ทำแรงๆเดี๋ยวแมงเข้าตานะครับเดี๋ยวมันต่อยตาเอาไม่มีอะไรหรอก
เฮ็ดแนวบางอย่างมันก็เป็นได้เฮ็ดแห้งอยู่ได้ เฮ็ดคอยเห็นเขาฟ้ามาหลายเลยดิ
<laughs> รังนี้ก็ รังกำลังสวยนะครับ สำคัญก็อยู่ที่สำลีนะครับมันรังมันนิ่มนะครับ เราต้องทำสำลีให้มันพอดีกับปากรูนะครับอย่าให้ใหญ่เกินนะครับหรือว่าเล็กเกินไป รังมันนิ่ม นี่ครับเห็นไหม สัมผัสมันยังบุ๊บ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 ลงไปเลยเห็นไหม แต่มันจะเหนียวนะครับมันจะไม่กรอบ ถ้าฝนไม่ตก เราบีบแค่นี้ก็แตกแล้วนะครับเห็นไหม ส่วนมากเขาจะกลัวกันนะครับกลัวฝน
ได้ส่งอยู่ปะ
ได้
นั่นอยู่ปะ
มาอีกก็ได้ มาดิ เอาฟางมา นี่นะครับ ย้ายต่อกลางสายฝนนะครับฝนยังตกปรอยๆอยู่เลยนะ ก็ถือว่าตกหนักพอสมควรนะครับสำหรับปีนี้นะครับแถวบ้านผมนี่รอบนี้ ถือว่าโอ้ฝนดีจริง หนักจริง <coughs> เนี่ยมีแมงเม่าด้วยเห็นไหม ตอนเช้ามามันก็ได้เหยื่อได้ได้เหยื่อได้อาหารพอดีเลยโต้เร็วแน่นอนครับ
โอ ยง่ายพูด
มันมีอาหารมาให้มันเลยเนี่ย เห็นไหม
ขาหมูอยู่มันหัวหมูนะมาหอยไว้
โอเคครับเดี๋ยวให้น้องติดตั้งเดี๋ยวผมพาไปดู รังต่อนะครับ เอาแบบดูใกล้ๆนะครับมันจะเชื่องมากนะครับฝนตกมันจะไม่ค่อยออกมาใส่ไฟนะครับ แต่ถ้าฝนไม่ตกเอาเข้าใกล้ไม่ได้หรอกครับกล้อง ส่องไฟเข้าใกล้ไม่ได้ นู่นครับหนึ่งรัง นี่หนึ่งรังเอาเราดูรังนี้ดีกว่า นี่นะครับเห็นไหม ตัวแม่จะอยู่ข้างในรังนะครับเห็นไหม ฝนตกก็อย่างนี้ครับมันจะเชื่องนะครับ มันจะไม่ค่อยออกจากรังนะครับ แล้วก็จะไม่บินนะครับออกมาก็ไต่รังแป๊บเดียวก็เข้ารังนะครับ รังนี้ก็เพิ่งย้ายมาได้ประมาณสักอาทิตย์นะครับ ก็ติดไม้แล้วครับ ตรงนี้ เห็นไหมมันติดไม้แล้ว เห็นไหมตัวแม่มันจะไม่ออกนะครับ ใกล้ขนาดนี้ยังไม่ออกนะครับ แต่ถ้าฝนไม่ตกนี่เข้าใกล้ไม่ได้หรอกครับเข้าใกล้ขนาดนี้ยังไงก็ออกส่องไฟเข้าใกล้ โอเคเดี๋ยวเรามาดูรังนี้กันหน่อย รังนี้ย้ายมาก่อนเพื่อนเลยนะครับ จะให้ดูใกล้ๆนะครับ เห็นไหมครับ ตัวแม่จะไม่ยอมออกจากรังนะครับ <coughs> เนี่ยดูใกล้ๆเลย เห็นไหม รังเปียกนะครับไม่ยอมไต่นะครับ ถ้ารังไหนย้ายง่ายๆก็ลองย้ายเลยนะครับฝนตกนี่ผมชอบเลย มันย้ายง่ายดีนะครับ เห็นไหม นี่ขนาดตัดกิ่งนะครับ ไม่มีเสียงคอกเสียงแคกอะไรเลย พอน้องพอ เห็นไหม
เสร็จเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
สุดยอดครับ เซียนแพนกาฬสินธุ์
เซียนแพนกาฬสินธุ์ ส่วนผมพานนัดพาลุยนะครับ วันนี้ก็สำเร็จไปอีกครั้งนะครับฝนตกเปียก หนาวเลยละครับ โอเคครับทำการปล่อยครับ นะครับทำการปล่อยครับเดี๋ยว
ไปบ่ พร้อมบ่
เดี๋ยวให้น้องแพนปล่อยนะครับ
พร้อมบ่ ข้างในมัน
เดี๋ยวให้น้องแพนปล่อย เห็นไหมครับออกมาสองสามตัวนะครับ โอเคปิดไฟ ตัวแม่ออกมาแล้วนะครับ
พ่อหรือแม่
ไปครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับรังนี้ก็ถือว่า หมูหมูครับ ไงครับน้อง
สุดยอดมาก
เซียนแพนกาฬสินธุ์ครับ
ยังไงก็
ก็
ฝากติดตามด้วยนะครับ เซียนแพนกาฬสินธุ์ อ้าวแต่ที่หนึ่งอ่ะ
<laughs> ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ฝากถึงคนที่กลัวฝนด้วยนะครับสำหรับการย้ายต่อไม่ต้องกลัวครับผมบอกเลยย้ายง่ายกับไม่มีกว่าฝนไม่ตกนะครับ ย้ายง่ายกว่ากันเยอะครับ ตัวแม่มันจะออก แป๊บเดียวก็กลับเข้ารังนะครับแล้วอีกอย่างมันจะไม่สนใจกับไฟเราเลยแสงไฟที่เราส่องไปเนี่ยถ้าฝนไม่ตกมันจะกระพือปีกเผลอๆบินมาใส่ไฟเราด้วย แต่ถ้าฝนตกมันจะไม่ออกนะครับ ส่วนมากจะไม่ออกจากรัง แล้วออกมาก็ไม่บินนะครับเพราะว่าฝนตก เข้าใจไหม ลองทำกันดูนะเข้าใจไหม
เออมัน มันมีร้อยแปดวิธีเข้าใจไหม
เนี่ย สวัสดีครับ